รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้ว 6 ปีเจ้าของเดิมไม่เคยเปิดฝากระโปรงเองเลย ฟังแล้วน่าเชื่อไหมผมว่าหลายๆ คนคงไม่เชื่อนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อันนี้เป็น Honda CR-V 2.4 EL นะครับ ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้ โอ้ฟังแล้วใครบอกว่ารถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้นี่น่าซื้อนะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะ อุปกรณ์ครบนะครับ ที่ผมบอกว่าเจ้าของเดิมไม่เคยเปิดฝากระโปรงเองเลยเนี่ย เพราะว่าลูกค้าเป็นผู้หญิงดูแลรถไม่เป็น AR อะไรก็เข้าศูนย์เข้าศูนย์นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ book service นะครับ เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อเดือน 3 ที่ผ่านมานะ เมื่อต้นปีที่แล้วเองนะ เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว ปีหนึ่งเนี่ยลูกค้าเข้าศูนย์ประมาณ 2-3 ครั้งเข้าถี่มากนะ เข้าศูนย์ยังไงให้ได้ VIP card ของ Honda โอ้ขายรถมานานนะ เจอน้อยมากเลยนะ ลูกค้าที่ได้ VIP card เนี่ย อันนี้บ่งบอกได้เลยว่าลูกค้าดูแลรถดีมากนะ AR อะไรก็เข้าศูนย์ AR อะไรก็เข้าศูนย์ อันนี้ไปซื้อจากลูกค้ามาที่บ้านเลยนะคนที่ไปซื้อรถเนี่ยบอกว่าลูกค้าเปิดฝากระโปรงให้หน่อยลูกค้าบอกว่าเปิดตรงไหนหรอ เปิดไม่เป็น ไม่เคยเปิดเลย <laughs> ซื้อเป็นไปได้ไง ซื้อรถมา6ปีไม่เคยเปิดฝากระโปรงมีอยู่จริงนะครับ อันนี้มีอยู่จริงเดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างนะครับ รถสวยแน่นอน ลูกค้าบอกไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะมาดูนี่โครงสร้างใครได้ไปนี่ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะมาดูนี่ไล่ดู อันนี้ผมยังไม่ได้เก็บงานนะ แค่ล้างเฉยๆนะ มาดูนี่ไล่ดูนี่น็อตเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยโดนประแจเลยภายในโอ้โหดู marking นะรถ 6 ปีแล้ว marking แบบยังชัดเจนอยู่เครื่องสวยๆใสๆไม่มีรอยเยิ้มเลยอะ marking ยังแบบยังอยู่แทบครบๆเลยอะต้องบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครได้ไปต้องบอกว่าคุ้มมากๆอะเอามาดูด้านข้างกัน อันนี้สีนี่ต้องบอกว่าเคยเก็บเคยอะไรมาอยู่แล้วนะครับนะเอาใช้ประกันชั้นหนึ่งมาตลอดเลยนะ อันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งติดมาเลย confirm ได้เลยว่าลูกค้ามีกระตังแน่นอนนะยางใช้ยางมิชลินด้วยนะครับนะเป็นยางมิชลินปี 2023 นะใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยโคตรคุ้มเลยนะ ถ้าใครได้ไปเนี่ยเอามาดูด้านหลังนะด้านหลังตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็น all wheel drive นะกล้องมองหลังมีมาเรียบร้อยฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแผ่นกั้นอะไรยังอยู่ครบอยู่เลยนะเบาะแถว 3 ก็พับได้ แล้วก็เบาะแถว 2 ยังพับได้นะครับเนี่ยถ้าใครอยากเพิ่มพื้นที่เก็บของดูโครงสร้างด้านหลังเนี่ยพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยถอดตามซอกตามอะไรนี่ดูรู้เลยอะ body สวยแน่นอนนะ รับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ อันนี้ไม่ได้พูดกันแต่ลมปากนะ สามารถระบุในสัญญาให้ได้เลย เอามาดูด้านหลังกัน ไม่รู้ว่าได้ใช้งานหรือเปล่านะเฮ้ยด้านหลังเนี้ยบมากอะ่ะผมไม่รู้ว่ากล้องชัดหรือเปล่านะ แต่อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองรถผ่านการใช้งานมา 6 ปี แต่สภาพเบาะนี่ผมให้ 95%ควรเนี้ยบมากนะหลังคานี่เนี้ยบหมดเลยนะไม่มีรอยเจิมไม่มียันสมกับได้ VIP card มาจริงๆนะสภาพรถนี่เนี้ยบมากเลยอะคือใช้อะนะใช้แล้วก็ดูแลบำรุงรักษา โอ้โห มาดูด้านหน้าด้านผมไม่รู้จะพูดคำไหนเลยวะอันนี้รถเหมือนแบบสภาพบิวแล้วอะเหมือนสภาพรถที่บิวแล้วถ้าใครหาอยู่นี่นะครับ ใครหาอยู่นะ ผมบอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดนะ ไม่ควรพลาดเลย ถ้าหา CRV อยู่เนี่ย ได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอน รถบ้านมือเดียว ผู้หญิงใช้ นะผู้หญิงใช้ไม่ได้การันตีว่ารถไม่ดีนะ แต่เผอิญว่าลูกค้าเป็นคนมีเงินหน่อยนะ เข้าศูนย์ตลอดนะ ย้ำอีกทีหนึ่งปีหนึ่งเข้าศูนย์2-3 ครั้งนะ ไม่รู้ว่าเข้าอะไรบ่อยสักขนาดนั้นนะ ผมนี่บางปียังไม่เข้าเลยโอ้สภาพภายในเนี้ยบมากนะครับ สภาพภายในนี่ผมให้ 95%เลย ดูไม่รู้เลยว่ารถผ่านการใช้งานมา 5-6 ปีอ่ะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ คันนี้เป็น CRV 2.5 EL นะ All Wheel Drive นะ ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 ออกห้างป้ายแดงนี่ 1,549,000 นะ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะ วันนี้ผมขายแค่ 689,000 หายไปเกินครึ่ง แต่ได้รถที่ต้องบอกว่าคุณภาพคับแก้วขนาดนี้นะ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะ นานๆจะมีเข้ามาสักทีหนึ่ง099 408 222 ขอสายมาโนดครับ